สวัสดีค่ะพบกับรายการ Lifestyle Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์สัปดาห์นี้เรายังอยู่กับคุณโก้นะคะ เจ้าหน้าที่การรถไฟ และที่สำคัญนะคะสัปดาห์นี้เป็นการเปิดประสบการณ์ จากการที่คุณโก้ออกรถมาภายใน 1 เดือนนี้ New Yamaha X-Max Connected มีการทดสอบรถด้วยตัวเองนะคะ โดยการขับขี่รถทางไกลขึ้นนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามชมจากไฮไลท์รายการกันก่อนได้ณบัดนี้ค่ะ หลังจากออกรถมา ทุกอย่างตอบโจทย์คุณละ
ครับผม
สัปดาห์นี้อยากจะให้คุณโก้เล่าเรื่องของการที่เอารถไป test จริง ๆ ไปจังหวัด เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเราขาไปเนี่ยสภาพภูมิอากาศของจังหวัดราชบุรี เขาเยอะถ้าเราไม่ได้เข้าไปในป่า
ใช่
อากาศก็ยัง